บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องอากาศดีดีเนาะ ลมแบบว่าอากาศคือสิลมหนาวล่ะล่ะ แบบว่าอากาศเย็นเย็นน่ะ อากาศแบบนี้เหมาะสำหรับเราไปตั้งแคมป์หรือว่าไปกางเต็นท์นอนเนาะ มันเย็นเย็นนอนม่วนคือหยังนี่บ่อยากลุกซ้ำ สบายดี สบายดีตอนเช้าเด้อทุกคน โอ้ยว่าสิบ่รอดเลย มื้อคืนนี้กินยาไปสองเม็ดพู้น ลงมาเมื่อวานนี่ปวดหัวคิดว่าคือสิเป็นไข้เลยแหละ ออกร้อนหนาวเนาะสารพัด หัวน่ะปวดคือสิระเบิดนี่ มันเจ็บแบบบีบๆหั้นน่ะเนาะ แล้วปวดลงมาตา
สบายดีจ้า
แล้วก็กินยาสี่ชั่วโมงแล้วก็กินยาทุกสี่ชั่วโมงเลย ตื่นมาคิดว่าย้านลุกบ่ได้ แต่ว่าก็ตอนนี้ไคอยู่พี่น้อง ตอนนี้แม่ยายรุ่นกำลังเก็บดอกไม้เพิ่นสิไปห้อยให้ผู้แทนเพิ่น เพราะอีแม่หั้นเลาเป็น
บ่ได้ไปสิเก็บดอกไม้ให้ไปบ่ได้ไปบ่รอด
เออ ให้เขาเจ้าไป เพราะว่าเพิ่นหั้นเป็นกับอันอิหยังเกาะแม่
เพศหญิงห้องเพศหญิง
ฮองเพศหญิงอยู่ในหมู่บ้าน เวียกบ้านการเมืองน่ะแม่นเลาเลยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
เขาให้ไปมันไปบ่ได้แล้วไปบ่รอด
ตามภาษาบ้านนอกเรานี่ถ้าแบบว่านายสิลงมาแม่นหยังก็เออ
เออ
อีแม่ต้องเมือต้อนรับขับสู่แล้วก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ งานประชุมนั่นนี่ก็คือแม่ยายรุ่นต้องไป แต่ว่ารอบนี้เลาบ่ค่อยสบาย
ไปบ่รอดแล้วไปไปได้ก็ไป
ไปก็กิน ช่วงนี้อยู่ในช่วงที่รักษาตัวซะเอาง่ายง่าย เพราะว่ากินยาแล้วมันเฮ็ดให้อยากนอนเนาะ ก็บ่ให้ บ่อยากให้ไป และนี่ก็เก็บให้เขาเจ้า เดี๋ยวเขาเจ้าสิออกมาเอาอยู่ในบ้าน เพราะว่ามี มีห้องกันสามคนเนาะ เป็นหัวหน้าผู้เป็นหยังซี้เดะทุกคน ดอกดาวเรือง โอ้ย ไก่ก็ได้ เดี๋ยวนี้เขาเจ้าบ่ได้ขังแล้วปล่อยให้ไปกินตามธรรมชาติเลย มันบ่ไข่แล้วมันเฒ่าแล้วนี่
มันเบิดโควตา
บ่ มันเบิดโปแล้วบ่ลูก
เออโควตา
โอ้ บรรยากาศดีพี่น้องทุ่งนาข้าวกำลังเหลือง ข้าวเราแม่นพอเกี่ยวแล้วติแม่
หัว
ที่จริงเขาเจ้าบอกว่าข้าวอันนี้บ่ต้องให้มันอิ่มคักมันหล่น
อืม
เหลืองส่ำหนึ่งแล้วเกี่ยวประมาณอีกอันทิต
แล้วก็มัน บัดเฮาสิกินมันก็ม่วนอีกพังมัน
ทิศหนึ่งซะอะ ตอนนี้พังก็เริ่มอันนั้นแหน่เบิ่งไปเรื่อยเรื่อย
แย่งไปแหละ
มื้อนี้บ่าวเอื้อว่าสิมาซื้อปลาเด้อพี่น้อง ปลาเค็งเพิ่นอยากได้สามกิโล
โอ้ยเฮ็ดได้เอาเนาะ
ข้อยว่ามาคิดเอานำกันนี่แหละได้เท่าใดก็เอา มาคิดเอาโลดข้อยว่า <laughs> ซื้อปลามิติใหม่ลูกค้ามาคิดเอง มันเอาบ่ได้เนาะ มันมีอยู่ทางเดียวที่เอาได้ก็คือซ้อนเนี่ย มื้อที่เกี่ยวข้าวก็ข้อยคิดว่าข้อยสิเอาน้ำออกแล้วก็งมปลาเก็บขึ้นเบิดเลยเนาะ หลายคนอาจสิถามเป็นหยังคือบ่จ่งไว้
มันจบมาได้เลย
และปล่อยโซลาร์เซลล์ใส่ ปีนี้ไร่นาสวรรค์มันบ่ได้มาตรฐานเนาะ คันนาข้อย ข้อยอยากเอาขึ้นเบิดแล้วข้อยสิเฮ็ดใหม่ บ่สิเป็นคันนาหรือไร่นาหั้นน่ะ ขายเท่าใดก็ขาย บ่ได้ขายก็สิแจกพี่แจกน้องกินตากแห้งสารพัดไว้ เอาลงหนอง คิดว่าแม่หยิบแยงไปขันในตุกลุกน้อยๆนี่ และเอาลงมาไว้ในนี้ พวก
แล้วแต่แล้วฮื้อแล้วเฮ็ดเป็นโต้ง
พวกปลานิลน่ะ
อืม
ปลานิลปลาตะเพียน
แล้วก็เกลืออาหารเอา
แม่นแม่น
เฮ็ดเป็นลักลงไปซ้ำไว้
นี่มาเฮ็ดในบ่อนน้ำสางอันเบากีในเฮือนน้ำนี่ กินถ่าเนาะ ถ้าปล่อยลงเบิดผัด กินยากแต่บัดนี้ปล่อยลงหนองใหญ่เบิด
นี่เฮ็ดอยู่แก่แล้วก็ได้
อือ แต่ว่าปลาเค็งหั้นบ่ฮู้มันยังหลายส่ำใดพี่น้องปั๊บปะ ว่าสิไปยามตุ้มกบนะไอ้เต้าก็จักเราไปฮอดไสแหละ เมื่อ หาเอาเบ็ดเอาหยังก็ เดี๋ยวเบาเอื้อสิมา เพิ่นประมาตอน เช้าเฮาสิไปยามตุ้มว่าไอ้เต้าเด้อพี่น้องเพิ่นไปใส่ตุ้มกบเมื่อวานรุ่นรุ่นสิถึกบ่ คุณเต้า เอาแน่ๆนะจะได้ปนไหม
ไม่รู้
<laughs> บ่ซุมเจ้าเว้ากันว่าสิไปหาโมงบ่
เออ
ผู้ข้อยตื่นมาหกโมงซุเพิ่นทันเลยลูกข้อยไปปลุกเอาได้ซุมเจ้าเอ้ย
ลุกแล้วหักมาลีโทรศัพท์
อ๋อ
ลืมว่าไม่ใช่ตรง
เฮาน่ะย้านตื่นบ่ทันซุมเจ้า รุ่นพี่น้องเขาสิไปยามตุ่มกบ
นะ คงลืมเอามา คงใส่ตุ่ม
หิวเอ้า
แม่นชาวบ้านอาเกียวนี่มือป้าวางอยู่
ฮะ
ว่าใต้ก็ขาวมีป้าใต้มืด
บ่ตายดอกสิงบสิเอาขึ้น
เอาคืนใช้น้องชะนะ
แม่นแม่น เย็นอีหลีเนาะอากาศโอ้
เออ
มื้อแลงลงมาหานอนอยู่ตูบพี่ชุมเจ้า
ฮะ โอ้ยนอน หนาว
นอนอยู่ในเรือนมันหนาวอยู่
เออ
มื้อนี้ซุเพิ่นงดเกี่ยวพี่น้องฝนสิมาสิหื้อข้าวว่าซั่น
หมดแล้วนะ
เบิ่งแหน่ข้าวข้อยก็มันสิลงเบิดเลย ใส่แถวนั้นบ่มีกบติ
มุ้ยแบบ
ต้องให้มีน้ำจักหน่อยเหรอ
อืม
เสียนใส่กบ แสงตะเวนยามมื้อเช้าพี่น้องโอ้ยเป็นแสงแห่งวันใหม่ ให้เราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ใช้ลังแรกนะ ถึกเยอะ
ปลากับบ่เหลือ
กบกับถึก
กบบ่ถึก
มิดเองแสงลังแรกบ่ได้กินซ้ำไปไป
ฮะ กบกับบ่เหลือ อะไรมันก็ออกได้วะ
มันเข้ามาหยามอ่ะปุ๊ แต่เก่ามันเข่ามันคือบ่ออก
มาออกนะปลาบ่เหลือพอโต
เนาะแม่นงูเข้าไปกินบ่
จาก
มีอยู่บ่กบกับงู มีโอกาสเป็นไปได้สูงกว่างูโอ
ใช่ยังไอ้หนึ่งได้ปะ
้แล้วแล้วพี่น้องเขาสุกแถวนี้
ไหน
เป็นเออเติด อย่าว่าลงสน
เอาพี่พี่พี่
น่ะโอ้ยผู้ใส่กะโอ้ย มีไหม
มันปะ บ่ถึก
นี่ยังคือเก่าพี่น้องได้กระปูตัวหนึ่ง แต่ว่าแถวมันบ่อยากมีกบบ่ เออแปลก สองลังแรกบ่ถือพี่น้องยังเหลือสามอันสุดท้าย ท้ายสุด โอ้บรรยากาศดีบ่ค่ะ เกี่ยวข้าวออกเบิดมันสิแล้งเด้นี่เด้ เบิดเลยเด้อทุ่งนาหลวงท้องนาอำมาลา มื้อนี้ค้นอย่างเดียวซุมเพิ่นว่า ดีแต่ว่ามันล่มตั้งแต่เมื่อวานนี่แล้วก็เบิดคืนเลย ข้าวก็คือสิแห้งอยู่ มีเยอะ
น่ะ บ่
โอ้ยมิดเองเสง
ขาด ง่าขาดเลย
มัน มันบูออกบ่
อืม
เอาเลย มันคือสลัดแท้อันนั้นจนขาด
เต้าเรื่องจ้า อืม
เลือดสุดท้ายบ่วันนี้
อืม
โอ้ย สามสี่หลังบ่ได้ถือจากหลัง ชุมเพิ่นอยู่บ้านนะชุมเพิ่นใส่ตุ่มไม้พี่น้องที่แบบว่าใส่ไม้ไผ่สานเอา น่ะถือดีดีว่าสันได้เทื่อละสองโลผู้ มาลองใส่นี่ชุมเพิ่นละบ่เคยใส่แต่ว่าอยากลองเบิ่ง
ลงทางสายไปเลย
โอ้ปลาคอดอยเต็ดดองดอง
ไปละ ไปเลย
ผู้ชุมเพิ่นไปอายาม
เก่งก็ลุ้นเลย
มีเยอะ
กระปู
กระปูตัวเดียว
อืม
เบิดชิดเลย
มันติดมือถือ
โอ้ยเตะทีมรถใครเดียวเนี่ยมันประมาณ
อืม
<laughs> ลองเบิ่งข่อยละคิดว่าซุปเจ้าบ่เคยใส่นะคือสิมันอยู่ข่อยว่า
บ่ถึก
บ่มีหยังกินเลย
มันใส่บ่ถึก
มันมีแต่ปลาเค็งก็ได้กับปูสองโตซะว่า จบกันสารตุ่มใหม่รถบ่อด เพื่อ
ได้ได้มีมา ไอ้ไอ้ซีตัดใหม่ไม่มี
เพื่อสารแล้วจะว่าเกี่ยวเขาแล้วบ่จ้ะมันสารยากอยู่
โอ้ย ชะ อาหารลงมาอีกทีหันสองมือทั้งมือเลย
อ๋อสารสองมือแล้ว
ผมบ่เคยเฮ็ด
อันนี้ตรงพี่น้องเบิ่ง สิเฮ็ดเบิ่ง มีปลาซิวหน่อยลง ป่ายังมีลงอยู่เด้ ปลาซิวหน่อยปลาคอหน่อยยังเห็นเต้นดงแดงดงแดงอยู่ พูดกระปู ตาดถั่วไหนายังเต็มบืนบืนอยู่เขาเกี่ยวออกเบิดแต่ว่าตรงบ่ทันได้หื้อขึ้นเด้อเนาะย่านหาว่าฝนมาแห้งยังเสือสิพ่อได้ยามแน่ จบเลยกินข้าวเช้ากับหยัง
อาหารเดิม
<laughs> ว่าสิได้ต้มสมกบอยู่กับบ่ได้มานจักโต ปะปะเมื่อเมื่อเตะถิ่มรถไปแล้วได้
รู้สึกไหม
<laughs> อีพ่อมือวานนี่เล้าใส่พี่น้องตั้งแต่เพิ่นใส่รอบแรกบ่ถึงจักโต
ไปทางใด
หน้าอำลาแล้วเอาไปใส่แล้วก็ได้สามโตบ่วังหันนะคันสอนจือบ่ผิด แล้วเมื่อวานนี่เพิ่นสั่งไปใส่ได้สามโตเพิ่นพื้นสิบอกบ่ นี่ ฮือเขาฮือข้าวกินข้าวเช้าแล้วก็คือสิได้ลงมาทงน้าพี่ละเนาะ ตอนซ้อนน่ะคือสิได้อันนะก่อนแป๊บ พอตอนเช้าเขาเจ้าจะมัด ข่อยนะลงมามัดก็มัดเขาบ่แน่น บ่หอดหอดรถไทย <laughs> ข่อยรถอยากรุ่นน้ำข่อยก็เลยมาน้ำเจ้า ปาดโถ อันนี้มันคู่ลมหรือคู่ฝนนี่นะ เบิ่งเมฆ คือเป็นคู่แต่เสาแท้ เดี๋ยวถามเบาเอือกระเจ้ามา ชิดเบ็ดป่า เรากำลังมาหรือบ่จักเพราะว่าซื้อมาให้คนงานกินเกี่ยวเขาเพิ่นว่า เมื่อแล้วจ้า น้องก็เกี่ยวเรียบร้อยพี่น้องเนาะ ปอดโถ มาสอนคือเสียนั่นอยู่ถือกุ้งอยู่บ่จักบ่ได้สอนดุนแล้ว ปีนี้แทบสิบ่ค่อยได้สอนกุ้งเลยมีแต่ใส่ตุ่มเอาอย่างเดียว ผู้ คันเฮาเฮ็ดให้นาแล้วมันเป็นน้องเครื่องกลางแบบบ่ต้องดำเขานี่สิกินง่ายอยู่ป่านะเนาะ พอได้กางมองกางหยังแต่แบบให้นาซ้อนน่ะโอ้ยมันมีแต่เขาเต็มไปเบิด ยังแต่ข้าวเขียวจักมื้อใดสิได้ลงมือแล้วนี่ คาดว่าคือสิบ่เกิน สองอาทิตย์ดอกคือสิได้เกี่ยวนาสวรรค์เองเนาะ สบายดี บ่าวเต๋าบ่าวโอ๊ตบ่มานซ้ำยามตุ่มซุมเพิ่น